สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอนุ้ยก็ได้มาทำเป็น random อีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะเนาะอ่ะเช่นเคยนะคะ ก็เป็น random อีกเหมือนเดิมนะนะคะอ่ะวันนี้พี่หมอนุ้ยได้มาทำในหัวข้อคลิปนะคะ ดวงคุณจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า คุณจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะในอ่าในไม่ช้านี้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเนาะพี่หมอขอเช็ค energy ของคุณนะคะ ขอเช็ค energy ของคุณ ขอเช็คพลังงานของคนอ่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปพี่หมอนะคะเนาะในวันนี้นะว่าอ่าคุณ อ่ามีลักษณะท่าทางหรือบุคลิกอ่าพลังงาน ด้านตัวตนหรือบุคลิกนิสัยใจคอหรืออะไรส่วนต่างตรงกับคุณไหมคล้ายกับคุณไหมนะคะแล้วก็จะเช็คสิ่งรอบข้างที่อยู่ใกล้กับคุณนะว่าตรงตามที่พี่หมอ ได้ทำนายมาไหมถ้ายิ่งมีก็ถ้ายิ่งมีอะไรที่พี่หมอทายออกมาก็แสดงว่าดวงของคุณเนาะมีพลังงานที่ตรงกับ คลิปที่พี่หมอทำนี่คือพลังงานของคุณสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับคือรวยแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเองเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะคะเนาะอ่ะวันนี้พี่หมอจะขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อนเลยนะคะสามใบแรกนะอืม The Hermit ขึ้นมาเป็นไพ่ชุดใหญ่นะมีพลังงานเยอะนะคะมีพลังงานเยอะแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าความรู้เยอะหรือเป็นคนที่ชอบเก็บตัว มีโลกส่วนตัวสูงมากๆอ่ะคุณ อ่าใครฟังแล้วนะรู้สึกว่ามันตรงฟังต่อได้ใครไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเนาะ The Hermit ขึ้นมาพี่หมอต้องบอกว่า พลังงานของคนที่ชอบเก็บตัว พลังงานของคนที่ชอบอยู่โดดเดี่ยวพลังงานของคนที่ชอบอยู่กับเอ่อ ชอบเก็บตัวคล้าย introvert ก็ว่าได้เนาะหรือเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงนั่นเองนะคะเนาะอ่าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ไหมพลังงานของคุณเป็นเป็นแบบที่พี่หมอพูดออกมาไหมคล้ายไหมตรงไหม คุณมีองค์กรความรู้เยอะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยเข้าสังคมอ่ะ เป็นคนที่แบบว่าเข้าได้แต่ว่าคุณจะมีแบบเอ่อเรื่องส่วนตัวหรือโลกส่วนตัวของคุณอ่ะมันมันจะเยอะกว่าการเข้ากับสังคมนะพอได้อยู่กับตัวเองอ่ะศีลสมาธิหรือสติปัญญาของคุณอ่ะมันมันมันมีอะไรที่แบบว่าให้คุณคิดอะไรออกได้หลายๆอย่างอ่ะเออแต่ต้องใช้เวลาที่ต้องอยู่คนเดียวใช้สมาธิหรือชอบเก็บตัวนั่นเองเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองหรือชอบอยู่กับความเงียบสงบนั่นเองนะคุณตรงแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็เป็นคนที่ใจบุญเออแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อโดดเดี่ยวเออถ้าบางพลังงานพี่หมอต้องบอกว่า บางพลังงานเป็นพลังงานที่โดดเดี่ยวเออหรือ คำว่าโดดเดี่ยวเนี่ยหมายถึงคุณอาจจะไม่มีคู่เลยก็ได้หรืออาจจะเป็นโสดมาตลอดชีวิตเลยก็ได้หรือไม่งั้นก็มีการแบบพลัดพรากจากของรักหรือเอ่อใช้ชีวิตแบบ อิสระแล้วอะ <coughs> คือการปลดปล่อยชีวิตคู่ซึ่งกันและกันน่ะก็คือเลิกราหย่าร้าง แล้วกลับมาใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียว ใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียว แล้วก็มีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเอง เออ อะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นแบบนี้ไหม อา ถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่คือพลังงานหนึ่งของคุณแล้วนะ <coughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดอีกนะคะเนาะ อา <coughs> คุณมีนิสัยบุคลิกท่าทาง เออ ด้านจิตใจของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ค่อยพูด เป็นคนที่เวลาได้พูด จะพูดแบบมีเหตุมีผล แล้วก็คำพูดคุณมันจะหนักแน่น หรือคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้เยอะ มีองค์กรความรู้เยอะ แต่ไม่ชอบไปแข่งขัน หรือไม่ชอบไปเปิดเผยให้ใครรู้ คุณเป็นคนที่ชอบเก็บเรื่องส่วนตัวไว้เงียบอะ ไม่ค่อย ใครต่างๆเข้าไม่ถึงตัวคุณหรอก แล้วคุณเนี่ยไม่ชอบหมู่คนหมู่มาก สังคมหมู่มาก คุณไม่ชอบ แล้วทำอะไรคุณจะต้องทำด้วยตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่เชื่อใครนะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจใครยาก เป็นคนที่แบบว่าระแวงไปในทุกๆด้าน เป็นคนที่ปกป้องผู้คนได้ดี แต่ก็ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมากๆ เออ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง แล้วก็มีความหนักแน่น มีความกล้าหาญ ใจของคุณนักสู้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศที่สามเข้ามาเจอคลิปพี่หมอ คุณเป็นคนที่นักสู้ ใจหนักแน่น เข้มแข็ง ถึงเวลาที่คุณจะออกไปรบไปสู้อะ ไปพูดไปคุยหรือไปเจรจากับคนภายนอก หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะมีความหนักแน่นมากๆ แล้วก็จะเป็นคนที่มีคนเคารพยำเกรงคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ไม่พูดเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบวางตัว การวางตัวการนิ่งของคุณเนี่ย มันทำให้คนต่างๆที่เข้ามาเจอคุณเนี่ย เขาเกรงกลัวคุณน่ะ คุณไม่ใช่คนขี้เล่น อะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ คุณไม่ใช่คนขี้เล่น คุณเป็นคนที่แบบว่าพูดน้อย แต่ แต่เวลาได้พูดแล้วมัน มัน มันรู้สึกว่าคำพูดของคุณมันเชื่อถือได้ มันหนักแน่น เออ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจนะ เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักในศักดิ์ศรี อีโก้เยอะ เออ คุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงเสียดฟ้า แต่คำว่าอีโก้ของคุณเนี่ย ก็คือคุณไม่ไปเอาเปรียบใคร แต่ความที่ว่าคุณเนี่ยไม่ ไม่เชื่อใคร แต่เชื่อตัวเอง อ่า รักในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็มั่นใจมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วก็ไม่เอาเปรียบใครใจบุญอีกต่างหาก เออ อันนี้คือ อ่า ตัวคุณไหมเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง สู้ได้ทุกอย่าง มุทะลุดุดันน่ะ เออ บางคนเนี่ยเป็น เป็น เป็นคนที่แบบคนแก่ คนโสด เออ เป็นคนที่ไม่มีคู่เลยก็ได้ โสดมาทั้งชีวิตเลยก็ได้ หรือบางคนเนี่ยเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายเลย อ่า นะ บางพลังงานเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วมาอยู่แบบในโลกส่วนตัวเลย introvert อะ พูดง่ายๆว่าสังคมหมู่มาก หรือ เอ่อ สิ่งต่างที่คุณเจอมามันว้าวุ่นวุ่นวาย คุณได้ตัดออกจากตรงนั้นละ แล้วคุณกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะ เออ คุณมีพื้นที่ของตัวเองนะ คือการที่คุณได้อยู่คนเดียว หรือคุณชอบเก็บตัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลก การที่คุณไม่ชอบ อ่า ความวุ่นวาย คุณหลบหลีกความวุ่นวายแล้วมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะมีอยู่แล้ว ในชีวิตของคุณน่ะ คุณก็มีนะคะ ทุกคนที่เขา เอ่อ บางคนเนี่ยเขาชอบอยู่ในสังคมมันเหมือนเติมพลังงานให้กับเขา แต่คุณไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ชอบใช้สมาธิแล้วก็ความคิด แล้วก็ชอบอยู่กับตัวเอง เพราะว่ามันได้ เอ่อ มีความรู้หรือสติปัญญา หรือการชาร์จแบตให้กับตัวเองอะมันมาก เออ อะไรนี่คือพลังงานของคุณนะ นะคะ เป็นคนใจบุญด้วย พูดน้อย เป็นคนที่ไม่ค่อยอวด ไม่ค่อยโชว์อะ โอ้ The Star คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ถ้าคุณจะทำอะไรแล้วเนี่ย คุณประสบความสำเร็จได้นะ พี่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยเย็นมากๆเลยนะ ถ้าไม่มีใครมารุกล้ำใน เอ่อ อาณาจักรของคุณ คุณสร้างขอบเขตกำแพงอาณาจักรแบบเหนียวแน่นแล้วก็เข้มแข็ง พี่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่คิดร้ายกับใคร แล้วก็ไม่เอาเปรียบใคร คุณเป็นคนที่เสียสละได้ ถ้ามีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณช่วยแบบไม่ ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลย แต่ว่าช่วย การช่วยของคุณเนี่ยมันคือการเต็มใจ มันอยากช่วยเพราะความใจบุญ ความสงสาร แต่ถ้าการช่วยเหลือแล้วมัน มันได้ผลตอบรับกลับมาว่ามันไม่โอเค คนที่คุณช่วยเหลือไปแล้วมันไม่โอเค มันไม่ได้ตอบโจทย์ หรือเขากลับมากัดคุณข้างหลัง แว้งกัดคุณน่ะ อะไรประมาณนี้ คุณก็พร้อมที่จะลุกสู้นะ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใครหักหลังไม่ได้นะ อืม ใครหักหลังไม่ได้ คุณมีศักดิ์ศรีสูงนะ อย่า อย่าหักหลังคนอย่างคุณ อย่าหลอกคนอย่างคุณนะ คุณเกลียดจนวันตายเลยนะ เพราะดาบเนี่ยมันคือความหนักแน่น ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ดาบเนี่ยง้อยาก ดาบเนี่ยศักดิ์ศรีสูง ถ้าได้โกรธได้เกลียดแล้วมัน มัน มันมีสูงกับต่ำ มันไม่ มันไม่มีกลางอะ ถ้ารักก็รักมากเลยอะ ถ้าเกิดว่าเกลียดก็เกลียดสุดๆเลย สิบปีก็ยังเกลียด คือคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากๆอะ มันมีความชัดเจนในตัวเองมากๆ แล้ว The Star เนี่ย ตอนนี้พี่หมอเชื่อว่าคุณเนี่ยอยู่ในความร่มเย็น จิตใจคุณร่มเย็น แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณสบายใจในพื้นที่ที่คุณอยู่ คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีคนรู้จักเยอะนะ คุณเป็นคนที่มีความ เอ่อ ในใจของคุณน่ะร่มรื่นร่มเย็น เออ หรือสถานที่ที่คุณอยู่อะ มัน มันเป็นสถานที่แบบ เอ่อ ร่มรื่น ป่าไม้ต้นไม้เยอะ อะไรประมาณเนี้ย คืออยู่ อยู่ใน เอ่อ <clears throat> ในส่วนของคุณน่ะ เออ คุณสร้างอาณาจักรที่มันน่าอยู่ เออ อะไรประมาณเนี้ย คุณ คุณเป็นคนที่มีพลังงานเยอะนะ คุณได้ไพ่ชุดใหญ่สองใบอะ พี่หมอต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็น แล้วก็ เอ่อ เมตตา แต่ซ่อนด้วยความหนักแน่นและเข้มแข็งและความ เอ่อ ชัดเจนเด็ดเดี่ยวในตัวเอง เอ่อ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะ คุณน่ะอีโก้สูง ศักดิ์ศรีสูง บางคนนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคนรักทำให้คุณ เอ่อ เจ็บนะ นะคะ คุณจะยอมตัดเลยอะ เพราะศักดิ์ศรีคุณสูง คุณจะไม่ยอมแบบอ่อนให้ใครเลยอะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ครั้งที่สาม คือคุณไปเลยนะ คุณตัดจบเลยนะ เพราะว่าคุณมีศักดิ์ศรี คุณไม่ลดศักดิ์ศรีให้กับ เอ่อ คนรักที่เอาเปรียบคุณ คุณสามารถเป็น single mom ได้เลยนะ เลี้ยงแบบ โอ้โฮ เลี้ยงลูกได้แบบคนเดียวเลย อะไรประมาณนี้ คุณเด็ดเดี่ยวมากๆ โอ้โฮ งอยาก แข็ง ถึก อึด อดทนมากๆ แล้วก็ เอ่อ เรียนรู้อะไรมามากๆ คือความรู้ของคุณน่ะมันเยอะ อืม นะคะ ตรงนี้เนาะ พร้อมที่จะปกป้องผู้คนได้ดี อันนี้คือพลังงานของคุณนะ ใครที่ฟังแล้ว เออ มันคล้ายหรือมันตรง อ่า นะคะ ก็สามารถดูต่อได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ตรงให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อันนี้ดวงของคุณจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัว แต่การรวยของคุณเนี่ยที่รวยมาเนี่ย คือคุณได้เงินมาจริง แต่คุณจะรวยแต่คุณก็แบ่งปันอยู่ดีอ่ะ คุณเป็นคนที่มีแล้วรู้จักแบ่งปัน มีรู้จักให้ อะไรประมาณนี้ เงินคุณมักจะเก็บไม่อยู่ เพราะคุณเป็นคนที่ชอบแบบชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญ ชอบให้ทาน ชอบแบบเอ่อแบ่งปัน เป็นคนที่มีความกตัญญูมากๆอ่ะ เออ ถ้าเป็นลูกก็เป็นลูกที่กตัญญูกับพ่อแม่กับพระอรหันต์ในบ้าน คุณมักจะเลี้ยงคนในทางครอบครัวเลย อืม คุณมีความซื่อสัตย์มากๆนะนะคะ มีความกตัญญูแล้วก็ไม่เอาเปรียบใครเนาะ แต่อย่าให้ใครมาหักหลังคุณ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณนะ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากๆนะ ศักดิ์ศรีสูงนะ อย่าเล่นกับคุณให้ได้เชียวนะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะขอดูนะคะ พี่หมอจะขอดูนะ ว่าดวงคุณจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเนาะ <coughs> นะคะ <coughs> โอ้โห แปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณกำลังจะมีโชคลาภนะ คุณกำลังจะมีโชคลาภ ดวงของคุณกำลังจะได้รับเงิน จะรวยแบบไม่ทันตั้งตัว คำว่ารวยของพี่หมอเนี่ย พี่หมอจะต้องบอกเลยนะ ว่าคุณอยู่ในจุดสถานะ ความมั่นคงหรือความร่ำรวยหรือการมีเงินของคุณอยู่ในระดับไหน หนึ่ง ถ้าคุณไม่เคยจับเงินพัน คุณจะได้จับ อ่า ถ้าคุณไม่ได้จับเงินแสน เดี๋ยวคุณจะได้จับ เดี๋ยวถ้าคุณไม่ได้จับเงินล้าน เดี๋ยวคุณจะได้จับ อะไรประมาณนี้นะคะ มันคือความร่ำรวยแต่ละเลเวลของแต่ละคน จะให้รวยเหมือนกันแบบ โอ้โห รวยแบบเดียวกันแบบว่า อุ้ย รวยแบบไม่ทันตั้งตัวได้แบบโป้งป้างเข้ามา มันไม่ใช่ มันจะอยู่ตาม step level ของแต่ละคน บางคนเนี่ย เอ่อ เล่นหุ้น อ่ะ พี่หมอต้องบอกว่าบางคนเล่นหุ้นลงทุนไปเยอะ คุณก็จะได้ขึ้นมาเยอะ เข้าใจไหม แต่บางคนเนี่ยเล่นนิดเดียว เออ มีสินทรัพย์หรือมี เอ่อ มีเงินอยู่นิดเดียว คุณสามารถเล่นหุ้น ลงทุนเล่นหุ้นไปนิดเดียว คุณก็จะได้เพิ่มพูนขึ้นมา ตามและ step level ของแต่ละคนนะคะ จะเอาไปวัดกันทุกคนไม่ได้ แต่คุณจะรวยขึ้นมากว่าเดิม คุณจะได้จับเงินนั่นเอง แปดเหรียญเนี่ย คุณกำลังจะดวงเฮงดวงปัง The Star คุณกำลังจะได้รับชื่อเสียง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การเงินเนี่ย ความร่ำรวยของคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย อาจจะไม่ได้มาทางโชคลาภอย่างเดียวก็ได้ อาจจะมาการติดต่อการงานก็ได้ คุณอาจจะมีงานเสริมหลายอย่าง หรือทำงานหลายอย่างก็ได้ แปดเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่ทำงานได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่มีงานเสริม หรือเป็นคนที่แบบว่าขยันน่ะ ชอบทำงานแบบเรียนรู้หาความรู้แล้วก็ได้รับงานหรือรับจ็อบ หรือคุณมีเกณฑ์แบบทำงานในโลกออนไลน์ก็ได้ หรืออะไรก็ได้เนี่ย คุณจะได้เงินเข้ามาแบบปังๆ อันนี้ก็คือรวยได้เนาะนะคะ แต่การรวยของคุณก็ยังว่านะ พี่หมอก็ต้องบอกว่ารวยของคุณก็คือคุณเก็บเงินไม่อยู่ เพราะคุณคนใจบุญ มีคุณก็แบ่งปัน มีคุณก็ให้ช่วยเหลืออะไรประมาณนี้เนาะ คุณเป็นคนที่แบบว่าใจใหญ่ใจถึงนะ พี่หมอต้องบอกว่าใจใหญ่ใจถึงนะ อืม เนี่ยเห็นไหม แล้วถ้าใครนะ พี่หมอต้องบอกว่า แล้วถ้าใครที่กำลังรอเงิน เอ่อ หยิบยืมหรืออยากได้รับการช่วยเหลือในเรื่องการเงินสถานะการเงินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวจะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เดี๋ยวจะมีดวงผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะ ผู้ใหญ่ใจดีจะให้ความอุปถัมภ์คุณด้วยเนาะ ใน ใน ในการที่ช่วยเหลือในด้านการเงินนะ อ่า ความร่ำรวยของคุณเนี่ยแบบไม่ทันตั้งตัวอาจจะมีคนเข้ามา เอ่อ มาช่วยเหลือ หรือมีคนนำเงินนำทองมาให้คุณก็ได้เนาะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องการเงินสถานะการเงินของคุณ หรือมีคนที่จะให้อะไรกับคุณก็ได้ในช่วงนี้เนาะ เออ นะคะ ของขวัญหรือบางสิ่งบางอย่างเนาะ แล้วก็ อ่า ดวงของคุณกำลังจะได้โชคด้วยนะ ได้โชคด้วยนะ แปดเหรียญนะคะเนาะ อื้อฮือ เห็นไหม ความรุ่งเรือง การเจริญก้าวหน้า การเดินไปข้างหน้า แล้วก็การพัฒนาตัวเอง หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะ อ่า รออยู่นะคะ อะไรที่คุณรออยู่ หรือมีเกณฑ์จะได้เดินทาง เดินทางได้เงิน หรือคุณเดินทางในเกี่ยวกับเรื่องการงาน คุณก็จะโดดเด่น แล้วก็ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าใครที่กำลังจะอยากแข่งขัน หรืออยาก เอ่อ ประกวดผลงาน หรืออยากทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะติดอันดับนะ คุณจะติดอันดับต้นๆ ถ้าคุณมีการแข่งขันเนี่ย ถ้าคุณมีการแข่งขัน คุณจะอยู่ที่อันดับสอง เออ อันดับสอง อ่า พี่หมอต้องบอกนะ ติดอันดับนะ นะคะ ติดอันดับนะ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้านะคะ คุณกำลังจะได้รับเห็นไหม จะติดขึ้นมาเนี่ย เอกสารสัญญา สิ่งต่าง แล้วทีนี้พี่หมอจะต้องบอกว่าคุณมีเหรียญสวยๆขึ้นมา แปด เหรียญนะ เดอะสตาร์ขึ้นมาพร้อม คุณอาจจะได้โชคมาจากด้านความฝัน อืม จากด้านความฝัน ผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง อาจจะเข้าฝัน เออ แล้วก็นิมิตเลขฝัน หรือบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้มาให้โชคคุณได้ในด้านความฝันนะ ตรงนี้นะคะเนาะ เพราะว่ามีเดอะสตาร์ขึ้นมาด้วย ขอพรนะคะ ขอโชคลาภนะ พี่หมอต้องบอกว่าขอโชคขอลาภกับ เอ่อ พญานาคราชนะคะ องค์เขียวกับองค์สีทองนะ องค์สีเขียวกับองค์สีทองนะ ขอโชคขอลาภกับ เอ่อ พญานาคราชนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายมู เอ่อ นะคะ พ่อแก่พระฤาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ อันนี้นะ นะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือสามารถขอพรกับท่านได้นะ เดี๋ยวท่านจะให้โชคกับคุณนะคะ เดี๋ยวท่านจะให้โชคกับคุณมาในด้านความฝันก็ได้ หรือสิ่งต่างที่คุณมี เอ่อ ใจบริสุทธิ์ขอท่าน เอ่อ บอกกล่าวท่านเนาะนะคะ เดี๋ยวท่านจะให้โชคคุณนะ เพราะว่าแปดเหรียญขึ้นมาเนี่ย ยังไงแล้วคุณก็จะได้รับโชคนะคะ เนาะ พลังงานของคุณกำลังจะ เอ่อ ได้รับโชคจริงๆนะคะเนาะ อ่า แล้วก็จัสติกขึ้นมาพี่หมอต้องบอกเลยว่านะคะ พี่หมอต้องบอกว่า อ่า ถ้าใครนะอยาก เอ่อ มีโชคนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใน อ่า เอกสาร ที่หน่วยราชการออกให้อะนะคะ มีเลขอยู่ค่าบิลค่าน้ำค่าไฟ บิลค่าน้ำค่าไฟได้แล้วก็เอ่อเลขอ่าเลขท้ายบัตรประชาชนได้กลับไปกลับมาพี่หมอไม่ได้บอกให้คุณเชื่อเรื่องงมงายนะ แต่โชคของคุณกำลังจะวิ่งเข้าหาคุณนั่นเองนะคะเนาะอ่านะคะ ตรงนี้นะเลขจากหน่วยราชการออกให้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะบินบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์บิลค่าน้ำหรือจะเป็นเอ่อรหัสบัตรอ่าประชาชนตัวสามตัวหลังก็ได้เนาะหรือขอพรกับอ่าขอพรขอโชคขอลาภกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพ่อปู่ก็ได้ หรือคุณจะขอพรกับองค์พญานาคราชก็ได้สีทองและสีเขียวนะนะคะ ตรงนี้นะ คุณจะได้รับโชคลาภนะคะอ่านะคะสามไม้เท้าเห็นไหมเอ่อคุณมีการมองการไกล หรือสถานะการเป็นอยู่ของคุณในเรื่องการเงินโชคลาภความร่ำรวยของคุณมันกำลังจะขยับขยาย มันกำลังจะได้รับนั่นเองนะคะ การงานของคุณกำลังจะมีการติดต่อเข้ามา แล้วก็กำลังจะปังด้วยเนาะมีการเดินทางด้วยนะ คุณมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะเนาะสี่ถ้วย สี่ถ้วยสี่ถ้วยพี่หมอขอขยายสี่ถ้วยด้วยเนาะขอขยายสี่ถ้วยนะ ขอพี่ไพ่ขยายสี่ถ้วยนะคะ อืม ตรงนี้นะ อุปสรรคสิ่งต่างนะคะ ไม่ว่าใครที่เจอปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้นะอ่าในเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในตรงนี้นะคะเนาะขอให้คุณแบบว่าเอ่ออย่าไปฟิกกับมัน อย่าไปเสียโอกาสอย่าไปเสียเวลาให้กับมัน มันกำลังจะถูกปลดปล่อย ความยุติธรรมกำลังจะเข้าหาคุณ บุญกุศลที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณขอพรมันกำลังจะตอบโจทย์คุณ คุณกำลังจะได้รับนะคะเนาะคุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้นะ เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันคลุมเครือ หรืออุปสรรคสิ่งต่างที่มันแบบว่าไม่มีหนทางออก การเงินช็อตการเงินไม่มีไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ หรือมีอุปสรรคปิดกั้นคุณอะเอ่อมืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอ The Star ขึ้นมา เดี๋ยวคุณจะได้รับความเอ่อกระจ่าง แล้วก็ทุกสิ่งทุกทุกอย่างหนทางกำลังจะเปิดให้คุณเห็นไหม เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมใบแรกขึ้นมาก็บอกว่าเป็น Hermit ขึ้นมาเห็นไหมคุณจะได้รับแสงสว่างจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงิน การงานโชคลาภนะคะ แล้ว The Star ขึ้นมาเห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิด เปิดทางเปิดโชคลาภให้คุณในวันที่หนึ่งนี้เนาะให้คุณนะคะ สามารถอ่าตามที่พี่ไพ่บอกได้เลยเนาะที่พี่ไพ่บอกมานะคะเนาะทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตอุปสรรคมรสุมสิ่งต่าง คุณกำลังจะถูกเปิด แล้วก็สู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ คุณกำลังจะได้รับโชคลาภแล้วก็กำลังจะได้ร่ำรวยแบบเอ่อไม่ทันตั้งตัวนะคะเนาะอ่ะพี่หมอขอเปิดอีกหนึ่งใบนะคะ ขอเปิดอีกหนึ่งใบเนาะโอ้โหการขยับขยายการงานแล้วก็ความเป็นอยู่ของคุณจะมีการพัฒนาในเรื่องการเงิน การงานเดินหน้าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะตอบโจทย์คุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะตอบโจทย์คุณนั่นเองนะอะขออีกหนึ่งใบใต้สำรับจ้ะอะขอใต้สำรับนะ ปิดท้ายใต้สำรับนะคะเนาะโอ้โหเห็นไหม เนี่ยท่านรับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ แล้วก็ใครนะบางคนถ้าไม่ชอบในการเอ่อเสี่ยงโชคนะคะ พี่หมอต้องบอกว่าคนรักจะนำเงินนำทองมาให้ คนรักจะนำโชคลาภมาให้คุณ คุณคนรักกำลังจะนำเอ่อชื่อเสียงความโด่งดัง หรือคุณกำลังจะได้รับของขวัญจากคนรักนะคะ คนรักหรือกัลยาณมิตร เพื่อนฝูงคนสนิทญาติพี่น้อง คุณกำลังจะได้รับอ่าสิ่งของกำนันสิ่งต่าง เขากำลังจะนำมาให้คุณนะนะคะเนาะหรือใครบางคนที่กำลังอ่าอยากเสี่ยงโชคอยากอะไรประมาณนี้ว่ามีโชคมีลาภไหมคุณกำลังจะมีโชคมีลาภนะคะ ดวงของคุณกำลังเป็นขาขึ้น ขอให้คุณรีบตักตวง ขอให้คุณเอ่อทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใด หรือคุณกำลังมีอุปสรรคในเรื่องการเงินการงานต่อนี้ไปนะนะคะ ดวงของคุณจะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเนาะขอให้คุณจงรับพลังงานที่ดีเอาไว้ได้เลย แต่ถ้าใครที่บอกว่ายังไม่ใช่ยังไม่ตรงก็ไม่เป็นไรสามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยนะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วนะนะคะ วันนี้พี่หมอได้จบไว้เพียงเท่านี้นะคะอ่าใครที่อ่าอยากรับพลังงานที่ดีก็สามารถน้อมรับพลังงานที่ดีเอาไว้ได้เลยนะคะอ่าคลิปนี้ยังไงแล้วพี่หมอก็ได้จบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ